ตอนนี้ที่ดินในสยามนครธานีโครงการ4ทัศนะครับ เราเปิดโซนใหม่ให้จับจองเป็นรายแปลงเลยนะครับ ในโครงการของเรานะครับ ซึ่งซอย 24 นี่นะครับ ตามป้ายจะเป็นโซนใหม่ที่เราเพิ่งเปิดให้จับจองนะครับ ฝั่งตรงข้าม ของซอย 24 ก็คือซอย 23ในส่วนของซอย 23 นะครับ จะสังเกตว่าจะมี ลูกบ้านนะครับ ที่ซื้อที่ดินของเราไป และก็ได้ทำการปลูกสร้าง แล้วเสร็จแล้วหนึ่งหลังนะครับ หลังคาสีแดงๆนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้าม ปัจจุบันได้ลงเสาเอก และก็กำลังก่อสร้างแล้วนะครับ รายละเอียดของในซอยนี้นะครับ มีพื้นที่ที่ยังว่างให้ท่านได้จับจองอีก 4 แปลงนะครับ เนื้อที่แต่ละแปลงก็เฉลี่ยประมาณ 70 ตารางวา นี่นะครับ ถัดออกมาจากซอย 23 24 เราอยู่ในถนนเมน ซึ่งมีความกว้างก็ใหญ่มากเลยนะครับ กว้างถึง 16 เมตร ไปอีกนะครับ จะเจอซอย 25 และซอย 26 เดี๋ยวมาดูรายละเอียดในซอย 25 กันครับ มาดูในส่วนของซอย 25 นะครับ ซึ่งมีที่ดินที่ว่างพร้อมขายอยู่ 4 แปลงนะครับ มีเนื้อที่ 70 ตารางวา 1 แปลง และก็อีก 3 แปลง มีเนื้อที่อยู่ประมาณ100กว่าตารางวานะครับ นี่นะครับ จุดที่มี ลูกบ้านได้ซื้อที่ดินไปแล้วนะครับนี่นะครับ บางส่วนทำเป็นรั้วคาวบอยสวยงามเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามซอย 25 นะครับ ก็คือซอย 26 จะเป็นโซนใหม่ที่เราเพิ่งเปิดให้จับจองนะครับ ซอยนี้นะครับมีทั้งพื้นที่ 70 ตารางวา และก็100กว่าตารางวาหลายแปลงเลยนะครับ ประตูด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นประตูที่สามารถ โครงการที่จะทำการเปิดเข้าออกที่จะสามารถออกไปถนนเทิดพระเกียรติได้นะครับ ก็น่าจะมีการ ลงมติในที่ประชุม และก็มีการเข้าออกได้จริงๆในเร็วๆนี้นะครับ ที่ดินของเราอยู่ในโครงการสยามนครธานี ติดถนนอ้อมค่าย จุดสังเกตทางเข้านะครับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามปั๊มบางจาก ขนาดใหญ่ ถนนอ้อมค่ายเลยนะครับ ที่ดินของเราราคา 16,000 บาทต่อตารางวา ท่านไหนสนใจสามารถแวะเวียนเข้ามาชมพื้นที่จริงได้ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ